ขอโทษนะคะ ป้าขา แถวนี้มีตลาดไหมคะ
ตลาดอะไรเหรอหนู
อ๋อ ตลาดสดค่ะ
อ๋อ ตลาดสดเหรอ มีนะ มีเสาร์อาทิตย์ อาทิตย์ละสองวัน
อ๋อ ค่ะ
จะไปคนเดียวเหรอ
ใช่ค่ะ จะไปคนเดียวค่ะ
จะไปซื้ออะไรเหรอ
อ๋อ จะไปซื้อพวกผักผลไม้กับเนื้อสัตว์ค่ะ
อ๋อเหรอ
ค่ะ แล้วมันอยู่ตรงไหนอะคะ ไปยังไงเหรอคะ เพราะว่าหนูไม่เคยไปค่ะ
อ๋อ ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวป้าจะบอกทางให้
ขอบคุณมากนะคะ
ไม่เป็นไรหรอก อ่ะ ฟังดี ๆ นะ ตรงไปนี้แล้วก็เลี้ยวซ้าย พอเลี้ยวซ้ายปุ๊บก็จะเจอเซเว่น พอเจอเซเว่นเนี่ย ให้เลยไปนิดนึงก็ถึงแล้ว นั่นแหละตลาด
อ๋อ คือไกลมากเลยใช่ไหมคะ
ป้าว่าไม่ไกลหรอกนะ
เดินไปได้ไหมคะ
เดินไปได้ เดินไปเรื่อย ๆ เดี๋ยวก็ถึง ประมาณสามนาทีเอง
อ๋อ ขอบคุณมากนะคะที่ช่วยบอกหนู
ไม่เป็นไรจ้า
งั้นหนูขอตัวก่อนนะคะ
จ้า เดินทางปลอดภัยนะจ๊ะ
ค่ะ ขอโทษนะคะ ป้าขา แถวนี้มีตลาดไหมคะ
ขอโทษนะคะ ป้าขา แถวนี้มีตลาดไหมคะ ขอโทษนะคะဒီขอโทษนะคะရဲ့အဓိပ္ပာယ်ကပုံမှန်အားဖြင့်ကျတို့အာတောင်းပန်ပါတယ်ရှင်လို့အဓိပ္ပာယ်ရတယ်။ဒါမဲ့ဒီနေရာမှာကျတို့တစိတ်လောက်ရှင်လို့အဓိပ္ပာယ်ပြန်လို့ရတယ်နော်။အဲ့တော့အဓိပ္ပာယ်နှစ်မျိုးရတယ်ပေါ့နော်။တောင်းပန်ပါတယ်သို့မဟုတ်တစိတ်လောက်အဲ့လိုမျိုးပြောလို့ရတယ်ပေါ့နော်။ပါခါပါဆိုအဒေါ်နော်။ပါခါဆိုအဒေါ်ရှင်အဲ့လိုခေါ်တာမျိုးပေါ့နော်။แถวนี้แถวนี้ဆိုတာဒီနားတဝိုက်ကိုပြောတာมีตลาดไหมคะมีရှိတယ်ตลาดဆိုတာဈေးကိုပြောတာနော်มีตลาดไหมคะဈေးရှိလားပေါ့ဒီနားတဝိုက်မှာဈေးရှိလားအဲ့လိုမေးတာပေါ့နော်
ตลาดอะไรเหรอหนู
ตลาดอะไรหรอหนูตลาดอะไรหรอหนูตลาดဈေးပေါ့နော်อะไรဘာလဲหรอဆိုတာမေးတဲ့စကားလုံးหนูဆိုတာသမီးအဲ့လိုခေါ်တာပေါ့နော်ตลาดอะไรหรอหนูဘာဈေးလဲသမီးအဲ့လိုနော်
อ๋อ ตลาดสดค่ะ
อ๋อตลาดสดค่ะอ๋อตลาดสดค่ะอ๋อဆိုအော်ပေါ့နော်ဆိုတာဒီနေရာမှာตลาดสดဆိုတာအသားငါးဈေးကိုပြောတာနော်ตลาดสดလို့ခေါ်ရနော်อ๋อตลาดสดค่ะအသားငါးဈေးကိုပြောတာပေါ့နော်
อ๋อ ตลาดสดเหรอ
อ๋อตลาดสดเหรอ อ๋อตลาดสดเหรอตลาดสดเหรอဆိုတာအော်အသားငါးဈေးလားအဲ့လိုမျိုးပေါ့နော်
มีนะ มีเสาร์อาทิตย์ อาทิตย์ละสองวัน
มีนะ มีเสาร์อาทิตย์อาทิตย์ละสองวัน มีนะဆိုတာရှိတယ်နော်လို့ပြောတာနော်มีเสาร์อาทิตย์มีရှိတယ်เสาร์อาทิตย์ဆိုတာစနေတနင်္ဂနွေစနေတနင်္ဂနွေနှစ်ရက်ကိုပြောတာနော်มีเสาร์อาทิตย์ဆိုတာစနေတနင်္ဂနွေနှစ်ရက်ရှိတယ်လို့ပြောချင်တာနော်อาทิตย์ละสองวันอาทิตย์ละဆိုတာတစ်ပတ်ကိုอาทิตย์ဆိုတာအပတ်ကိုပြောခုနှစ်ရက်အပတ်ကိုပြောနော်อาทิตย์ละဆိုတာအာတပတ်ကိုနော်สองวันဆိုတာနှစ်ရက်အဲ့လိုနော်อาทิตย์ละสองวันဆိုတာတပတ်ကိုနှစ်ရက်အဲ့လိုပြောချင်တာနော်มีนะมีเสาร์อาทิตย์อาทิตย์ละสองวันอ๋อค่ะอ๋อဟုတ်ကဲ့ရှင်အဲ့လိုနော်
จะไปคนเดียวเหรอ
จะไปคนเดียวเหรอ จะไปคนเดียวเหรอ จะไปဆိုတာသွားမယ်သွားမလို့คนเดียวဆိုတာတယောက်တည်းတဦးတယောက်တည်းကိုပြောหรอဆိုတာမေးတဲ့စကားလုံးပေါ့နော်จะไปคนเดียวเหรอတယောက်တည်းသွားမလို့လားအဲ့လိုနော်
ใช่ค่ะ จะไปคนเดียวค่ะ
ใช่ค่ะจะไปคนเดียวค่ะใช่ค่ะจะไปคนเดียวค่ะเนาะใช่ค่ะဟုတ်တယ်ရှင်จะไปคนเดียวค่ะတယောက်တည်းသွားမလို့ရှင်အဲ့လိုနော်
จะไปซื้ออะไรเหรอ
จะไปซื้ออะไรหรอ จะไปซื้ออะไรหรอ จะไปသွားမယ်သွားမလို့နော်ซื้อဝယ်တယ်อะไรဘာလဲจะไปซื้ออะไรหรอဆိုရင်ဘာသွားဝယ်မလို့လဲလို့မေးတာပေါ့နော်
อ๋อ จะไปซื้อพวกผักผลไม้กับเนื้อสัตว์ค่ะ
อ๋อจะไปซื้อพวกผักผลไม้กับเนื้อสัตว์ค่ะเนาะอ๋อဆိုအော်ပေါ့နော်จะไปသွားမယ်จะไปซื้อဆိုသွားဝယ်မလို့ပေါ့နော်พวกผักผลไม้ဒီผักဆိုတာကဟင်းသီးဟင်းရွက်ကိုပြောတာနော်ผลไม้ဆိုတာသစ်သီးဝလံကိုပြောတာနော်กับဆိုတာနဲ့နှစ်ပေါ့နော်เนื้อสัตว์เนื้อสัตว์ဆိုတာအသားငါးကိုပြောတာနော်အော်အသီးရွက်နဲ့အသားငါးတွေတော့ဝယ်မလို့အဲ့လိုပုံစံမျိုးပေါ့နော်
อ๋อเหรอ
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ อ๋อဟုတ်လားမေးတဲ့စကားလုံးပေါ့နော်
ค่ะ แล้วมันอยู่ตรงไหนอะคะ ไปยังไงเหรอคะ
ค่ะแล้วมันอยู่ตรงไหนอะคะไปยังไงเหรอคะอ่าแล้วဆိုတာဒါနဲ့มันอยู่ตรงไหนคะနော်ဘယ်နားမှာလဲပေါ့ဒါဘယ်နားမှာလဲပေါ့อยู่ตรงไหนဆိုဘယ်နားမှာလဲလို့မေးတာပေါ့နော်ไปยังไงเหรอคะဘယ်လိုသွားရတာလဲလို့မေးတာไปသွားတယ်ยังไงဆိုဘယ်လိုလဲไปยังไงเหรอဆိုဘယ်လိုသွားရတာလဲလို့မေးတာနော်
เพราะว่าหนูไม่เคยไปค่ะ
เพราะว่าหนูไม่เคยไปค่ะ เพราะว่าหนูไม่เคยไปค่ะ เพราะว่าဆိုတာဘာလို့လဲဆိုတော့နော်หนูဆိုတာသမီးไม่เคยไปไม่เคยဆိုမဖူးဘူးလို့ပြောတာနော်ไม่เคยไปဆိုမသွားဖူးဘူးလို့ပြောတာပေါ့နော်
อ๋อ ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวป้าจะบอกทางให้
อ๋อไม่ต้องห่วงเดี๋ยวป้าจะบอกทางให้อ๋ออ๋อပေါ့နော်ไม่ต้องห่วงဆိုတာစိတ်မပူနဲ့လို့ပြောတာနော်ไม่ต้องห่วงဆိုတာစိတ်မပူနဲ့လို့ပြောတာเดี๋ยวป้าจะบอกทางให้จะบอกပြောပေးမယ်ทางဆိုတာလမ်းနော်เดี๋ยวป้าจะบอกทางให้ဆိုတာကအဒေါ်လမ်းညွှန်ပေးမယ်အဒေါ်လမ်းပြောပြပေးမယ်အဲ့လိုမျိုးနော်
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากนะคะကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်
ไม่เป็นไรหรอก
ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรหรอกကိစ္စမရှိပါဘူးအဲ့လိုနော်
อ่ะ ฟังดี ๆ นะ ตรงไปนี้แล้วก็เลี้ยวซ้
อ่ะฟังดีๆนะตรงไปนี้แล้วก็เลี้ยวซ้ายอ่ะฟังดีๆนะตรงไปนี้แล้วก็เลี้ยวซ้ายอ่ะฟังดีๆนะဆိုတာသေချာနားထောင်နော်လို့ပြောတာနော်ฟังဆိုတာနားထောင်တာကိုပြောတာฟังดีๆนะသေချာနားထောင်နော်ตรงไปนี้ตรงไปဆိုတည့်တည့်သွားနော်ตรงไปนี้ဒီကနေတည့်တည့်သွားแล้วก็ဆိုပြီးတော့နော်เลี้ยวซ้ายဆိုတာဘယ်ကွေ့လို့ပြောတာနော်อ่ะฟังดีๆนะตรงไปนี้แล้วก็เลี้ยวซ้ายတည့်တည့်သွားပြီးရင်ဘယ်ကွေ့အဲ့လိုနော်
าย พอเลี้ยวซ้ายปุ๊บก็จะเจอเซเว่น
พอเลี้ยวซ้ายปุ๊บก็จะเจอเซเว่นพอเลี้ยวซ้ายปุ๊บก็จะเจอเซเว่นพอเลี้ยวซ้ายปุ๊บဆိုတာကဘယ်ကွေ့လိုက်တာနဲ့အဲ့လိုပုံစံမျိုးနော်เลี้ยวซ้ายဆိုဘယ်ကွေ့တယ်พอเลี้ยวซ้ายปุ๊บก็ဆိုဘယ်ကွေ့လိုက်တာနဲ့အဲ့လိုပြောချင်တာနော်จะเจอเซเว่นจะเจอဆိုတာတွေ့လိမ့်မယ်လို့ပြောတာနော်เซเว่นဆိုတာ seven eleven ကိုပြောတာနော်พอเลี้ยวซ้ายปุ๊บก็จะเจอเซเว่นဘယ်ကွေ့လိုက်တာနဲ့ seven တွေ့လိမ့်မယ်အဲ့လိုပုံစံမျိုးပေါ့နော်
พอเจอเซเว่นเนี่ย ให้เลยไปนิดนึง
พอเจอเซเว่นเนี่ยให้เลยไปนิดนึงเนาะพอเจอเซเว่นเนี่ยให้เลยไปนิดนึงพอเจอเซเว่นဆိုတာ seven တွေ့တာနဲ့လို့ပြောတာနော်พอเจอဆိုတာတွေ့တာနဲ့လို့ပြောတာเซเว่นဆိုတာ seven ကိုခေါ်တာနော်พอเจอเซเว่นเนี่ย seven တွေ့တာနဲ့ให้เลยไปนิดนึงเลยไปဆိုတာကျော်သွားတာနော်ให้เลยไปนิดนึงဆိုတာနည်းနည်းကျော်သွားလိုက်လို့ပြောတာနော်
ก็ถึงแล้ว นั่นแหละตลา
ก็ถึงแล้วนั่นแหละตลาดเนาะก็ถึงแล้วนั่นแหละตลาดก็ถึงแล้วဆိုရောက်ပြီလို့ပြောတာနော်ถึงแล้วဆိုရောက်ပြီก็ถึงแล้วရောက်ပြီနော်အာนั่นแหละตลาดအဲ့ဒါပဲဈေးนั่นแหละဆိုအဲ့ဒါပဲအဲ့လိုပုံစံမျိုးနော်ตลาดဈေးနော်
ด
อ๋อ คือไกลมากเลยใช่มั้ยคะ
อ๋อคือไกลมากเลยใช่ไหมคะอ๋อคือไกลมากเลยใช่ไหมคะอ๋ออ๋อပေါ့နော်အာคือไกลมากเลยใช่ไหมคะไกลมากเลยဆိုအရမ်းဝေးတယ်လို့ပြောတာနော်ไกลဆိုဝေးတယ်ไกลมากเลยဆိုအရမ်းဝေးတယ်ใช่ไหมဟုတ်လားလို့မေးတာနော်อ๋อคือไกลมากเลยใช่ไหมคะอ๋อဒါဆိုရင်အရမ်းဝေးကြီးပေါ့နော်ဟုတ်လားရှင်အဲ့လိုမေးတာမျိုးပေါ့နော်
ป้าว่าไม่ไกลหรอกนะ
ป้าว่าไม่ไกลหรอกนะป้าว่าไม่ไกลหรอกนะป้าว่าဆိုအတော့အထင်ကတော့အဲ့လိုပုံစံမျိုးပြောတာနော်ไม่ไกลမဝေးဘူးไม่ไกลหรอกนะမဝေးဘူးနော်အဲ့လိုနော်
เดินไปได้มั้ยคะ
เดินไปได้ไหมคะเดินไปได้ไหมคะเดินဆိုတာလမ်းလျှောက်တာကိုပြောတာနော်เดินไปဆိုတာလမ်းလျှောက်သွားတာနော်ได้ไหมရလားเดินไปได้ไหมคะလမ်းလျှောက်သွားလို့ရလားလို့မေးတာပေါ့နော်
เดินไปได้ เดินไปเรื่อยเรื่อย
เดินไปได้เดินไปเรื่อยๆเนาะเดินไปได้เดินไปเรื่อยๆဆိုတာเดินไปได้ဆိုတာလမ်းလျှောက်သွားလို့ရတယ်အဲ့လိုပြောတာနော်เดินไปလမ်းလျှောက်သွားတယ်เรื่อยๆဆိုတာဖြည်းဖြည်းချင်းကိုပြောဖြည်းဖြည်းချင်းလျှောက်သွားအဲ့လိုပုံစံမျိုးနော်เดินไปได้လမ်းလျှောက်သွားလို့ရတယ်เดินไปเรื่อยๆဖြည်းဖြည်းချင်းလမ်းလျှောက်သွားအဲ့လိုပုံစံမျိုးပေါ့နော်
เดี๋ยวก็ถึง ประมาณสามนาทีเอง
เดี๋ยวก็ถึงประมาณสามนาทีเองเนาะเดี๋ยวก็ถึงประมาณสามนาทีเองเดี๋ยวก็ถึงဆိုခဏနေရောက်ပြီနော်เดี๋ยวဆိုခဏနေနော်ก็ถึงရောက်ပြီပေါ့နော်ประมาณสามนาทีเองဆိုประมาณဆိုတာလောက်ပဲအဲ့လိုမျိုးခန့်မှန်းတဲ့စကားလုံးပေါ့နော်สามนาทีဆိုတာသုံးမိနစ်ကိုပြောတာနော်ประมาณสามนาทีเองဆိုသုံးမိနစ်လောက်ပဲအဲ့လိုမျိုးခန့်မှန်းပြီးပြောတဲ့စကားလုံးပေါ့နော်ประมาณဆိုတဲ့စကားလုံးပေါ့နော်
อ๋อ ขอบคุณมากนะคะที่ช่วยบอกหนู
อ๋อขอบคุณมากนะคะที่ช่วยบอกหนูอ๋อขอบคุณมากนะคะที่ช่วยบอกหนูอ๋อสออ๋อပေါ့နော်ขอบคุณมากนะคะဆိုကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်လို့ပြောတာที่ช่วยบอกหนูที่ช่วยဆိုကူညီပေးလို့ကူညီကူညီပေးလို့ပေါ့နော်บอกဆိုပြောတယ်ที่ช่วยบอกဆိုတာကူညီပြီးပြောပေးလို့ကျေးဇူးတင်တဲ့အကြောင်းပြောတာပေါ့နော်อ๋อขอบคุณมากนะคะที่ช่วยบอกหนูအာကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်သမီးကိုကူညီပြီးပြောပေးလို့အဲ့လိုပုံစံမျိုးပေါ့နော်
ไม่เป็นไรจ้
ไม่เป็นไรจ้าကိစ္စမရှိဘူးလို့ပြောတာနော်ไม่เป็นไรจ้าအဲ့လိုနော်
า
งั้นหนูขอตัวก่อนนะคะ
งั้นหนูขอตัวก่อนนะคะ งั้นหนูขอตัวก่อนนะคะ งั้นအဲ့ဒါဆိုရင်หนูဆိုတာသမီးขอตัวก่อนဆိုတာခွင့်ပြုပါအောင်လို့ပြောတာနော်งั้นหนูขอตัวก่อนนะคะအဲ့ဒါဆိုရင်သမီးကိုခွင့်ပြုပါအောင်နော်အဲ့လိုနော်
จ้า เดินทางปลอดภัยนะจ๊ะ
จ้าเดินทางปลอดภัยนะจ๊ะ จ้าเดินทางปลอดภัยนะจ๊ะ จ้าဆိုတာဟုတ်ကဲ့ပေါ့နော်เดินทางဆိုတာဒီခရီးသွားတာကိုပြောတာနော်အာတကယ်လို့เดินทางတလုံးတည်းဆိုရင်ခရီးသွားတယ်လို့အဓိပ္ပာယ်ရတယ်နော်ปลอดภัยဆိုတာဘေးကင်းပါစေလုံခြုံပါစေအဲ့လိုပြောတာမျိုးပေါ့နော်เดินทางปลอดภัยนะจ๊ะလမ်းခရီးမှာဘေးကင်းပါစေဘေးကင်းလုံခြုံပါစေအဲ့လိုပုံစံမျိုးပေါ့နော်
ค่ะ
ค่ะဟုတ်ကဲ့ရှင်အဲ့လိုနော်။